สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสามร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ท่านใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญพุทธซ้อนรายการที่หนึ่งเลยครับผมเนี่ย เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมนะพี่นะนี่ รายการที่หนึ่งครับผมนี่ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงอะไรมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่เหรียญ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะพี่นะนี่ครับ พุทธซ้อน หลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมนะพี่นะนี่ นะครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นเหรียญใบมะขามหลวงปู่แพ้วนี่เปาวโลรายการที่สองครับผม นี่เป็นเหรียญใบมะขามหลวงปู่แพ้วเปาวโลนะพี่นะ นะครับนี่ เหรียญนี้รายการที่สองครับผมนี่ นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นสมเด็จแหวกม่าน หลวงพ่อกวยรายการที่สามครับผม สมเด็จ แหวกม่านหลวงพ่อกวยครับผมนี่ รายการที่สามนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อโลหะนะนะแต่เป็นปิดตาหลังแบบนะ เนี่ย เป็นปิดตาหลังแบบแบบนี้นะเป็นเนื้อโลหะครับผมรายการที่สี่ครับผม นะ นี่ครับ นะรายการที่สี่ครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่ห้า นี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่ห้าครับผม นี่วันนี้เหรียญจะเยอะหน่อยนะพี่นะพอดี ช่วงนี้ ได้เหรียญมาเยอะ นี่นี่เหรียญรายการที่ห้านะพี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกนี่จะเป็นพรมสามหน้าหลวงพ่ออีนะ นี่ เป็นพรมสามหน้าหลวงพ่ออี นี่รายการที่หกครับผม นี่ครับนี่ รายการที่หกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่โต๊ะเป็นเหรียญหันข้างนะพี่นะอ่ารุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนรายการที่เจ็ด นี่เป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียน รายการที่เจ็ดครับผม นี่เป็นเหรียญหันข้าง หลวงปู่โต๊ะครับผม นี่อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะพี่นะ นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อันนี้น่าจะออกโซนเนื้อเมกสิทธิ์เลยนะพี่นะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยผมเนี่ยเห็นไหมส่องไปนี่ น่าจะออกเนื้อโซนเมกสิทธิ์เลยนะเนี่ยเป็นปิดตายันยุ่งเลยเห็นไหมเนี่ยยันเป็นเส้นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับผมนี่ องค์นี้ นี่ รายการที่แปดนะพี่นะ องค์นี้นี่ สามร้อยบาทครับผมนี่รายการที่แปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรายการที่เก้า นี่ เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะพี่นะ นี่ นี่รายการที่เก้าครับผม นี่ นี่นะตัวตัวอักษรนี่เป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ นี่ ปีสองสี่เจ็ดสามครับผมนี่ นี่ รายการที่เก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีรายการที่สิบ นี่ เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีรายการที่สิบปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะ เหรียญนี้ นะครับหนึ่งสองห้าหนึ่งเจ็ดครับผม สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะใน ในการเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่นะ นี่ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนี่จะมีรอยจานเก่าๆนะ นี่นี่นี่ นี่ ออกเป็นแบบว่าเนื้อเมกสิทธิ์แบบนี้เลยนะพี่นะ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสองนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านดาน ในรายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผม นี่ นะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่นะ รายการที่สิบสองครับผม นะครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ดี อ่าหลวงปู่ดีอะไรนะวัด วัดบ้านยางไหน ไหนมารอยจาน รอยจานเก่าๆแบบนี้เลยนี่นี่นี่ มีรอยจานนะองค์นี้ ไม่ได้เจอนานแล้วนะพี่นะปิดตาหลวงปู่ดีปิดตาข้าวต้มมัดนะพี่นะเนี่ย นี่เห็นไหม นี่นี่รอยจานนี่นี่ นี่ครับ ปิดตาข้าวต้มมัด หลวงปู่ดีวัดบ้านยางครับผม สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่สิบสี่ครับผม เหรียญหลวงพ่อทองมา นี่ รายการที่สิบสี่นะพี่นะองค์นี้ นะครับ หลวงพ่อทองมาถาวโรนะพี่นะ ปีสองห้าหนึ่งแปดครับผม นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญอ่า เหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาครายการที่สิบห้า นี่เป็นเหรียญมหาลาภ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่นะ นี่ รายการที่สิบห้าครับผม นะครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟรายการที่สิบหกครับผม นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ท่ามะไฟครับผมนี่ครับ รายการที่สิบหกแล้วพี่นะองค์นี้ นี่ครับนี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นเงินยวงนี่วันนี้ได้มาอีกหนึ่งเม็ดนะพี่นะอ่าเห็นเมื่อวานถามมากันหลายวันนี้ ได้มาหนึ่งเม็ดนี่นี่เงินยวง นี่ราคาเดิมนะพี่นะนี่ นี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณรายการที่สิบแปดครับผม เหรียญเจริญพรล่างวัดแจ้งนอกปีสามหกครับผม รายการที่สิบแปดนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญเจริญพรล่าง วัดแจ้งนอกนะพี่นะ ในรายการที่สิบแปดครับผม ในสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็น พระนาคปกหลวงปู่ทิมรายการที่สิบเก้า นี่เป็นเหรียญนาคปก หลวงปู่ทิมครับผม นี่รายการที่สิบเก้านะพี่นะ นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองในรายการที่ยี่สิบครับผมนี่ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะ นี่ครับ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบครับผมนี่ ตาหลวงพ่อทับวัดทองครับผมสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นปิดเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม เหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลครับผม นี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นะครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญรายการที่ยี่สิบสองครับผม เหรียญหันข้าง หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะพี่นะนี่ นะครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนี่มาพร้อมตลับแบบนี้นะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกครับผมนี่ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่น รุ่นแรกครับผมนี่ นี่ครับนี่ เหรียญนี้รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ นะครับรุ่นแรกสิทธอ สร้างถวายนะพี่นะนี่ นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่ยี่สิบสี่ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะนี่เป็นเหรียญรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดรายการที่ ยี่สิบสี่ครับผม นี่รุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่นะ นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่รายการที่ยี่สิบห้าครับผมนี่พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นขุนแผนรายการที่ยี่สิบหกครับผม ขุนแผนไหน เนื้อออกโซนเหมือน ผมว่าเนื้อโซนเหมือนสมเด็จนะผมว่านะ เนี่ยรายการที่ยี่สิบหกครับผม เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย เนื้อโซนเหมือนสมเด็จเลยนะพี่นะเนี่ย สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับในองค์นี้หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ นะครับในสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระชัยรายการที่ยี่สิบเก้าครับผมนี่ นี่เป็นพระชัยนี่ รายการที่ยี่สิบเก้าแล้วพี่นะองค์นี้ นี่ครับนี่เป็นพระชัยครับผมในรายการที่ยี่สิบเก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบจะเป็นอ่าสมเด็จ โพเก้าใบหลวงพ่อกวยครับผมใน รายการที่สามสิบนะพี่นะ สมเด็จ โพเก้าใบหลวงพ่อกวยครับผมใน นี่ครับนี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแคสไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ